ในอนาคตอันใกล้ เมืองลอยน้ำอาจเป็นคำตอบของมนุษยชาติ เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น จากการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก ซึ่งเร่งให้เร็วขึ้นโดยภาวะโลกร้อน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในปี สองพันหนึ่งร้อย ระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นถึง หนึ่ง เมตร ส่งผลกระทบต่อประชากรกว่า หกร้อยแปดสิบ ล้านคน ที่อาศัยในพื้นที่ชายฝั่ง เมืองลอยน้ำจะถูกออกแบบด้วยโครงสร้างนวัตกรรม เช่น วัสดุเบาแต่แข็งแรงอย่างโพลิเมอร์ รีไซเคิล หรือคอนกรีตเสริมใยที่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรง พลังงานหมุนเวียนจากแสงอาทิตย์ลม และคลื่น จะกลายเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิต ระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพ และการเพาะปลูกแบบไฮโดรโปนิก จะช่วยให้เมืองนี้พึ่งพาตนเองได้ นี่ไม่ใช่เพียงจินตนาการ แต่กำลังเป็นจริงจากโครงการนำร่องในประเทศต่างๆ เช่น เนเธอร์แลนด์และมัลดีฟส์ เมืองลอยน้ำ อาจเป็นทางรอดใหม่ที่มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตสาระดีๆของการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม